เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูผ้าปูรองนอนนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะมีสองแบบด้วยกันก็คือแบบธรรมดากับแบบกันน้ำ ซึ่งเราเป็นโรงงานโดยตรงเลยสามารถตัดได้หลายขนาดมากเลยนะคะ
ตัวนี้จะเป็นผ้ารองกันเปื้อนสำหรับที่นอนขนาด เจ็ด ฟุตนะคะ ใช้สำหรับที่นอน สาม ฟุตครึ่ง สอง ชิ้นชนกัน ซึ่งก็จะทำให้เรียบเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายางยืดของเราเนี่ยกับท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ อันนี้เป็นผ้าปูรองนอนท้องตลาดทั่วไปนะคะ เส้นยางยืดของเราเนี่ยจะหนากว่า เส้นใหญ่กว่า ขนาดความยาวของยางยืดอยู่ที่ สิบหก นิ้ว ซึ่งสามารถใส่ได้สูงที่นอนเนี่ยถึง สิบสี่ นิ้วเลย เราจะมาทดลองให้ดูนะคะว่าตัวผ้าปูรันกันน้ำเนี่ย คุณสมบัติที่ว่ากันน้ำเนี่ยมันเป็นยังไง มันผ้าปูรองนอนแบบกันน้ำไม่ใช่ผ้ายาง ผ้ายางเนี่ยมันจะร้อน เวลานอนเนี่ยมันจะมีเสียงนะคะ ทีนี้ของเราเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่เป็นแบบเคลือบสารกันน้ำไว้ มาเทน้ำให้ดูนะคะ คือของเราเนี่ยจะเป็นผ้าเคลือบกันน้ำเลย บ้านเนี่ยบอกว่ามีผ้าปูที่นอนกันไรฝุ่นแล้ว บางทีเนี่ยตัวไรฝุ่นตัวเล็กๆ ซึ่งมันก็จะสามารถหลุดลอดลงไปแอบอาศัยอยู่ในที่นอนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปูรองนอนกันน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวไรฝุ่นอ่ะมันไม่สามารถหลบหนีซอกซอนเข้าไปในที่นอนได้เลย
เราเป็นโรงงานผลิตชุดเครื่องนอนโดยตรง ซึ่งสามารถผลิตชุดเครื่องนอนได้ตามขนาดและความสูงที่ลูกค้าต้องการ หากใครสนใจอย่าลืมกดติดตามเตยไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเตยจะมาอัปเดตสินค้าใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะ